ปลากับน้าเปล่า
น้าใช้รอกอะไรอ่ะ
Dc อะสิ เสียงดังแจ๊ดอะ
ชื่อรุ่นอะไรครับเนี่ย
ฮะ
ชื่อรุ่นอะไรครับ
ขโมยลูกมา
โอ้โห
มันล่อเหยื่อได้ดีจริงๆ เชื่อน้าเปล่า
ไหนดูเหยื่อพี่ ดูเหยื่อ ดูเหยื่อ เนี่ย ดีเหรอ อื้อหือ
อยู่ในช่วงทดลองอ่ะ เดี๋ยวน้าจะประกาศขายทิ้งนะ เฮ้ย สัตว์เอ้ย ฟู่
ตายแล้ว รอกก็แพง หน่วง เม็ดหน่วงเอาไม่อยู่
เสียงมันเร้าอ่ะ ปลามันชอบ
ไปรีวิวเสียง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นะ คันเบ็ดโก่งอะโด
โอ้โห ติดนะพี่ ติด สนใจเหยื่อน้าบอกได้นะ นี่ บอกไว้เลย รุ่นกบกระโดด หัวเราะเหี้ยอะไร